สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็ อุ๊ยจริงๆแล้ววันนี้วันที่ถ่ายนะคะ เป็นวันที่ไมค์กำลังจะกลับจากเมลเบิร์น ถ่ายใหม่เพราะว่ามันมีเสียงรบกวนค่อนข้างเยอะนะคะ ในคลิปที่เราเปิดตอนต้นเพราะว่าไมค์เปิดบนรถนะคะ เราได้มีโอกาสกลับมาที่เมลเบิร์นอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเรามาส่งงานให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็เลยได้เข้ามาในเมืองแล้วได้เข้ามาคุยกับควีนด้วย ไมค์ขอไปว่า ให้ วีซ่าของไมค์เนี่ยผ่าน ในช่วงเวลาก่อนเดือนปลายสิ้นเดือนตุลาคม แล้ววีซ่าของไมค์มันก็ออกวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมจริงๆ แต่ว่าวีซ่าของไมค์มันไม่ผ่านนะคะ ไมค์ก็เลยได้ทำการยื่นอุทธรณ์ไปนะคะ หมดไปแบบ หมื่นนิดๆ เพราะว่าค่าทนายค่อนข้างแพง เราต้องกลับมาเคลียร์ใจกันอีกครั้งหนึ่งกับควีนนะคะ ไม่แน่ใจว่าครั้งที่แล้วมีการสื่อสารผิดพลาดอะไรไปหรือเปล่า แต่ว่าหวังว่าครั้งนี้นะคะ เราจะสามารถ เคลียร์ใจกันได้จริงๆ เพราะว่าควีนก็ได้พิสูจน์กับเรามาแล้วว่า วีซ่ามันออกจริงๆ จะผิดพลาดอาจจะมีระบบผิดพลาดนิดหน่อย <laughs> ทำไมเป็นเรื่องสิ่งสิ่งนี้มันต้องเกิดขึ้นกับหนู วันนี้นะคะเราไปส่งบอลนะคะ อยู่ข้างหลัง สองหมื่น twenty thousand นะ
Mm.
สองหมื่นลูกนะคะ แล้วก็รอบนี้ก็เลยมีแค่เราสองคนนะคะ only two of us Mom still in Thailand นะคะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะกลับมาประมาณสัปดาห์หน้า แต่ก็ต่อให้กลับมามันก็นั่งไม่ได้ ทุกคนมันนั่งรถมันนั่งได้สองคนอะนี่แดดร้อนมาก not sure Melbourne got summer or not <laughs> เพราะว่าแต่งตัวมาแบบว่าไม่ได้ดูไม่ได้ดูสภาพอากาศเลยนะคะ รู้แค่ว่าที่ซิดนีย์hot มาก แต่ว่าที่เมลเบิร์นเขาบอกที่เช็คก็คือประมาณ ยี่สิบสอง แต่ว่าไม่รู้ว่ามันร้อนหรือมันหนาว ครั้งที่แล้วเราไปที่นัมบากา ก็คืออาจจะเอามารวมในคลิปนี้หรือเปล่าไม่รู้ เพื่อที่ให้คลิปมันยาวนะคะ เพราะว่าถ่ายไว้นี้นิดหน่อยๆต้องทำงานนะคะทุกคน ถึงเมลเบิร์นแล้วนะคะทุกคนอากาศดีมากใช่โรงแรมดีมากนะคะ ห้องค่อนข้างดีแต่ว่าแบบ มีปัญหานิดหน่อย แต่ว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก อันนี้อยู่ตรงข้ามกับทาวเลย แบบว่าฟลุกมาก Dad happy มาก
Not yet. No money in yet.
<laughs> นี้สวยมากทุกคน วันนี้อากาศดีมากนะคะ มัน
Can I eat first or not?
แคน อากาศดีมากตรงที่แบบว่า มันมีแดดแล้วก็มันเป็นลมเย็นๆ ไม่ใช่ลมเหนียวอะลมเย็นมาก ทุกคนค่ะมันมีสิ่งสิ่งนี้ที่สวนสาธารณะเกิดขึ้น ถ้าบ้านเราก็ต้องเรียกว่างานวัด ถูกไหม อยากเล่นอันนี้อ่ะ มีซานต้าร้องเพลงด้วย ใกล้มาก ใกล้กับโรงแรมมาก คือเดินมาแค่นิดเดียวก็ถึงควีนแล้วนะคะ เพราะว่า Queen Calling I เจอแล้ว เจอควีนแล้วนะคะ เจอเป้าหมายแล้ว จริงๆอ่ะ วันนี้มันต้องแบบไปโรงเรียนใช่ไหม แต่ว่าวันนี้ก็คือแบบปิดเทอมพอดีเลย งงมาก เหมาะสมมาก มาส่งงานพอดีเป๊ะด้วย มาแล้ว อุ้ยเขาทำไมนี่นา ครั้งที่แล้วมาตรงนี้ยังไม่มีเลย เอ้ยดอกกุหลาบสวยมาก ใช่กุหลาบเปล่า คนสวยก็ต้องคู่กับดอกไม้สวยๆอะเนาะ อย่างว่า เจรจาและพูดคุยแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน
Later.
อันนี้คือมาทำรูปให้เอมิลี่เป็นของขวัญคริสต์มาสนะคะ พ่อยืนอยู่นี่ควบคุม แบบสีสามสิบดอล แล้วก็ แบบขาวดำสิบห้ากับสิบ สิบคือของเด็กอายุไม่เกินห้าขวบ แต่วันนี้เราสั่งแบบสีเลยสามสิบนะคะ ตกเย็นมามาตามหาไอศกรีมกันนะคะทุกคน รอบนี้มาเดินแบบเยอะมาก ต่างจากรอบก่อน
What for? I want to, I want to jump in.
You want to dance with them?
You want me to? Huh? Can or not?
คืนคำค่ะทุกคน เราไปเดินผิดจุดกันมาเองนะคะ จากคลิปที่แล้ว สรุปคลิปคลิปนี้จะมาบอกใหม่ แล้วก็แจ้งให้แม่ทราบ Melbourne ทางแบบร้านให้เราเดินดูของอะเยอะกว่ามาก ร้านอาหารเยอะมาก คาเฟ่เยอะมาก ผับเยอะมาก เราผิดเองค่ะ เราไปผิดจุดมาค่ะทุกคนตอนนี้เราหลงมาในห้างอะไรก็ไม่รู้ บิ๊กมาก
Six levels.
<laughs> มีหกชั้นแบบงงๆ
Just for
ตอนแรกก็คือเดินลงไปข้างล่างชั้นใต้ดิน แล้วทีนี้เดินไปเดินมา ก็เลยเดินข้ามมาอีกฝั่งหนึ่ง แล้วอีกฝั่งหนึ่งเข้ามาปุ๊บ มันก็เป็นห้างหกชั้นแบบนี้เลย ทุกคนตลกมาก อยู่ไหนวะ เดินยังไม่หมดเลย อันเมื่อกี้ยังดูไม่ครบเลยอะ เรามาที่ใหม่แล้วอะทุกคนช่วยด้วย แล้วตอนนี้ไม่รู้ว่าโรงแรมอยู่ไหน
The next day.
Good morning นะคะทุกคนเสียงยังไม่มาเลย ก็คือจะกลับบ้านละ <laughs> แม่จะกลับบ้านมาวันอังคารแล้วนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว แล้วก็คลิปนี้คิดว่าคงไม่มีอะไรแล้วนะคะ แต่ว่าแบบคอนเทนต์นะเนาะของโฟกัสก็คือเข้าบ้านไม่ได้เพราะว่าล็อกทางบ้านเลย ก็ค่อนข้างเป็นห่วงแล้วนะคะ ก็ต้องกลับบ้านแล้วนะคะเพราะไม่ได้เดินทางมาเหนื่อยมากๆ คงอยากที่จะเดินช้อปปิ้งต่อในเมืองมาก เมืองมันแบบมันโอ้โหมันเวอร์มากอะทุกคน เพราะว่ารอบที่แล้วเรานั่งรถไฟโรงแรมไปที่ควีนวิกตอเรียใช่ไหมคะ แล้วเราก็แบบงงว่า เฮ้ยทำไมมันไม่มีที่ให้เราเดินเลยวะ ครั้งนี้มันค่อนข้างแตกต่างจาก Melbourne ครั้งที่แล้ว รู้สึกว่าประทับใจแล้วก็คงจะกลับมาอีกรอบนึง <laughs> ดีใจกับชาว Melbourne ด้วยนะคะ ที่มีสิ่งสิ่งนี้เป็นของตัวเองยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย